ไฟแดงเมืองไทยนะคะ เราสามารถกินข้าวได้เชื่อไหม อันนี้แนะนำเลย เป็นอาหารฟิลิปปินส์นะคะ มงโก้นะคะ ก็คือมันจะมีพวกแบบถั่วเขียว มีกุ้ง แล้วก็มีมะระนะคะ มะระจะเป็นชิ้นๆแบบนี้ นี่มงโก้นะคะ แล้วก็ไก่อโดโบกับข้าวนะคะ วันนี้เป็นฟิลิปปินส์สไตล์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเมืองของแม่เราชื่อว่าเมืองบาโคลดเนอะมันจะอยู่แบบแถบแถบซีบูหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินซีบูเนอะอันนั้นนะเขาจะมีใส่พวกฟักทองด้วย อร่อย เนี่ยจะประมาณนี้ กินกับข้าวนะคะ ไก่อโดโบนะคะ แต่ว่ามันเหลือน้อยแล้วก็เลยตัดมาแค่ไก่ ไปค่ะ